สวรรค์มวลดาวตอนที่ ห้าร้อยห้าสิบสาม ในช่วงเวลาเพียงสั้นๆ สองกระบี่และสองบุรุษปะทะกันนับร้อยๆครั้ง เหนือท้องฟ้าของสามทวีปที่เดิมทีเป็นสีครามหรือสีขาว ตอนนี้ส่องสะท้อนด้วยแสงสีทองวูบไหว บางครั้งสว่างจ้า บางครั้งมืดลง เทพจักรพรรดิเจียเสี่ยวหลัว และจักรพรรดิปีศาจซาโห ต่างก็รับรู้ได้ถึงการปะทะพลังอันยิ่งใหญ่ ในสมองก้องถ้อยคำประหลาดที่เย่หวูเฉินเพิ่งกล่าวไว้ พวกเขาต่างเข้าใจว่าเย่หวูเฉินมีพลังหยุดอยู่ณเมื่อสามปีก่อน เทียบเท่ากับตอนที่ทำลายราชันจอมปีศาจ ทว่าตอนนี้พวกเขาพลันตระหนักได้ว่าตนเองเข้าใจผิดพลาดอย่างร้ายแรง ในเวลาสั้นๆ เพียงสามปี พลังของเย่หวูเฉินกลับบรรลุถึงอีกหนึ่งขอบขั้นอย่างคาดไม่ถึง เป็นขอบเขตที่พวกเขาไม่กล้าจินตนาการถึง ถ้าอย่างนั้นนี่ก็หมายความว่าตอนนี้กำลังมีคนต่อสู้กับเขาอยู่ มันผู้นั้นเป็นใคร ในห้วงโกลาหลแห่งนี้ปรากฏอีกหนึ่งตัวตนที่แข็งแกร่งสุดขั้วตั้งแต่เมื่อใดกัน ที่ข้างๆซาโหมีบุรุษผู้หนึ่งลักษณะเย็นชายืนอยู่ เป็นเหล่งหยาที่มีอาการสงบนิ่งยิ่งกว่าซาโห เขาอาศัยอยู่ในทวีปปีศาจมาได้สามปีแล้ว ซาโหมีบุตรชายเพียงคนเดียว คือซาหลัว ขณะที่เหล่งหยาสืบทอดทุกความทรงจำและทุกพลังของซาหลัว ครึ่งหนึ่งของเขาคือซาหลัว ดังนั้นซาโหจึงรับเหล่งหยาเป็นบุตรชายตน กระทั่งแต่งตั้งให้เขาเป็นผู้สืบทอดคนต่อไป แน่นอนว่าอีกหนึ่งเหตุผลก็คือ ความสัมพันธ์ระหว่างเหล่งหยาและเย่วูเฉิน เหล่งหยาไม่ปฏิเสธใดๆ เขาตอบตกลงเพื่อซาหลัว หนึ่งปีก่อนเขายังได้แต่งงานกับสตรีนางหนึ่งแห่งทวีปปีศาจ นางมีนามว่าปี้โหย นางคือคนที่ซาหลัวเคยสละชีวิตของตนเองเพื่อช่วยนางไว้ เหล่งหยายอมรับนางไว้เพื่อซาหลัวเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตาม หัวใจน้ำแข็งของเขาค่อยๆละลายลงโดยไม่รู้ตัว เกิดความรู้สึกต่อปี้หยูขึ้นในก้นบึ้งของหัวใจช้าๆ เหล่งหยาทราบว่าเย่หวูเฉินตอนนี้กำลังต่อสู้กับใครอยู่ นอกจากเย่หวูเฉินแล้ว มีเพียงเขากับชูจิงเทียนเท่านั้นที่ทราบเรื่องราวนี้ ในขณะที่ชูจิงเทียนยามนี้กำลังสะพายกระบี่ซางหมิง นั่งพิงอยู่บนต้นไม้ในทวีปเทวะ จ้องมองไปยังแสงทองคำที่วูบไหวบนท้องฟ้าอย่างเงียบงัน เวลานี้ยอดยุทธแห่งทวีปปีศาจต่างก็คุ้นเคยกับเขา ยอดฝีมือแห่งทวีปเทวะต่างก็คุ้นเคยกับเขาเช่นเดียวกัน หลายปีที่ผ่านมาเขาท้าประลองไปทั่ว มีแต่ความเพลิดเพลิน ไม่รู้เหน็ดเหนื่อย การหยั่งรู้ในวิถีกระบี่ก้าวกระโดดอย่างต่อเนื่อง ผ่านการประลอง เขาเข้าใกล้วิถีกระบี่ไร้พ่ายในตำนานทีละก้าว ตูม ดาราสามดวงที่อยู่ใกล้สุดได้ระเบิดออก ภายใต้พลังที่ถูกล้างไว้ ดวงดาราทั้งสามยังคงกลายเป็นเถ้าธุลีระดับศูนย์ พลังของพวกเขาสูงล้ำเกินไป เพียงหนึ่งกระบี่ก็สามารถทำลายผืนปฐพีได้ ดังนั้นพวกเขาจึงเลือกมายังสถานที่แห่งนี้ แยกฟ้าผ่าปฐพี พลังทำลายล้างถูกเหวี่ยงจากเบื้องบนลงสู่เบื้องล่าง แสงทองคำเจิดจ้า ควบคุมกระบี่ตัดดาราและร่างของเย่หวูเฉินไว้ กระทั่งไม่อาจมองเห็นร่างของเขาได้อย่างชัดเจนในเวลานี้ แยกฟ้าผ่าปฐพี คือแยกฟ้าผ่าปฐพีอย่างแท้จริง เพียงหนึ่งกระบี่ก็สามารถตัดผ่านปฐพีได้ เย่หวูเฉินใช้พลังของตนเติมลงไป เหนี่ยวนำพลังทำลายล้างที่แท้จริงของมันออกมาใช้ ชายชุดดำไม่ได้หลบเลี่ยง กล่าวได้ว่าในอวกาศเมื่อพวกเขารักษาระยะห่างไว้ ก็เท่ากับการหลบเลี่ยงที่สมบูรณ์แบบ ตอนนี้แสงทองคำจากกระบี่ของชายชุดดำได้ส่องสว่างออก รูปสลักภูเขาพฤกษา ตะวันจันทราและดวงดารา ปรากฏบนใบกระบี่อย่างชัดเจน ประกายแสงอันเจิดจ้า ไม่ด้อยไปกว่ากระบี่ตัดดาราของเย่หวูเฉิน ถูกเหวี่ยงว่าจากล่างขึ้นสู่เบื้องบน ต้านรับการมาเยือนของกระบี่ตัดดารา บัญญัติโลกา การปะทะอันรุนแรงได้ระเบิดขึ้นบนท้องฟ้า เกิดเสียงอื้ออึงขนาดใหญ่ ทันใดนั้น ดวงดาราโดยรอบนับสิบสิบดวง แตกสลายลงทันที สองบุคคลที่ต่อสู้พัวพันกันอยู่ครู่ใหญ่ ได้แยกจากกันในคราวนี้ พวกเขาหยุดร่าง ระงับเลือดลมที่พวยพุ่งอยู่ภายใน การปะทะพลังครั้งนี้ทำให้สามทวีปสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง แผ่นดินไหวที่เย่หวูเฉินเคยกล่าวไว้ได้เกิดขึ้นจริงๆ ยิ่งกว่านั้น นี่ยังเพียงแค่เริ่มต้น ยอดเยี่ยม สามารถรับกระบี่นี้ของข้าได้ โดยไม่พ่ายแพ้ ทั่วล่านี้นับว่าเจ้าเป็นหนึ่งในสาม แต่สามารถรับมือได้อย่างเท่าเทียม นับว่ามีเพียงเจ้าเท่านั้น ชายชุดดำหอบหายใจเล็กน้อย ก่อนจะกลับสู่ปกติ เขากล่าวชมเชยเย่หวูเฉินช้าๆ ระหว่างนั้นสายตาก็กลายเป็นเหี้ยมเกียม บางทีหากว่ากันด้วยพลัง เจ้าคงไม่ด้อยไปกว่าข้า แต่ว่าในด้านของศาสตรา ศาสตราต้องห้ามที่เจ้าถืออยู่นั้น ไม่มีทางเหนือล้ำไปกว่าข้า อัคคีศักดิ์สิทธิ์ ส่วนหยวน กระบี่ทองคำของชายชุดดำลุกท่วมไปด้วยเปลวเพลิงทองคำ เปลวเพลิงนี้ลุกลามอย่างเร็วรุด ปกคลุมชายชุดดำไปทั่วร่าง ชุดดำของเขาพัดผิวในเพลิงทองคำ การลุกไหม้ของมันแผ่แรงกดดันน่าสะพรึง บีบคั้นให้เย่หวูเฉินต้องถอยหลัง นี่ไม่ใช่อุณหภูมิของเปลวไฟ หากแต่เป็นสิ่งหนึ่งที่ร้อนแรงยิ่งกว่าดวงอาทิตย์ จิตใจที่ประสานกับศาสตราย่อมสามารถสำแดงพลังสูงสุดของมันได้ เพลิงทองคำนี้จึงรุนแรงขึ้นกว่าปกติถึงสองเท่า เจ้าที่ไม่ได้ประสานจิตใจกับศาสตราจะรับมือกับพลังนี้ด้วยวิธีใด ชายชุดดำที่ลุกท่วมไปด้วยเปลวเพลิงทองคำเอ่ยปากอย่างเย็นชา เพลิงทองคำนี้ไม่ใช่เพียงอานุภาพของศาสตรา หากยังเพิ่มแรงกดดันของชายชุดดำเป็นสองเท่า เย่หวูเฉินทนรับแรงกดดันจนแทบไม่อาจหายใจ แต่ว่าเขาไม่ได้ตื่นตระหนกแม้แต่น้อย เขาเอ่ยคำเพียงบางเบา เสียงเสียง แสงขาวสว่างวาบขึ้นที่กลางลำตัวของเย่หวูเฉิน มันเรืองรองขยายออก ปกคลุมกระบี่ตัดดาราและร่างของเขา ทันใดนั้น ความรู้สึกอึดอัดที่ไม่อาจหายใจได้หายไป กระบี่ตัดดาราทวีพลังและความดุดันขึ้น พลังของเย่หวูเฉินยังเดือดพล่านอยู่ภายใน เซียงเซียงไม่เพียงสามารถประสานกระบี่ตัดดาราเข้ากับคันศรบาปวิบัติได้เท่านั้น ในฐานะศาสตราต้องห้ามที่ทรงพลังสูงสุด แม้ประสานเข้ากับกระบี่ตัดดาราหรือคันศรบาปวิบัติเพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง พลังของมันก็ยังคงเพิ่มทวีขึ้นเป็นสองเท่า หลังจากที่เย่วูเฉินบรรลุพลังถึงขั้นที่เจ็ดร่างกายและพลังของเซียงเซียงก็เติบโตขึ้นอย่างสมบูรณ์ เขาได้ค้นพบเรื่องหนึ่งที่น่าแปลกใจอย่างยิ่ง นั่นก็คือพลังของเขาและเซียงเซียงสามารถประสานเข้ากันได้ สายพันธุ์จิ้งจอกมังกรเพียงหนึ่งเดียวที่เกิดขึ้นในห้วงโกลาหลแห่งนี้ราวกับดำรงอยู่เพื่อเขาโดยเฉพาะ ชายชุดดำกลายเป็นนิ่งงัน ความประหลาดใจล้ำลึกว่าผ่านในแววตาก่อนถูกซ่อนไว้ เขาเคลื่อนมือขึ้นช้าๆ คราวนี้เป็นเขาที่เริ่มโจมตีก่อน แสงทองคำของกระบี่ประสานเข้ากับอัคคีทองคำอย่างสมบูรณ์แบบ ในขณะเดียวกัน เย่วูเฉินเองก็ขยับร่าง แสงทองคำของกระบี่ประสานเข้ากับแสงขาว กลายเป็นประดุจสายฟ้าสองสี พวกเขาเข้าปะทะกันอีกครั้ง คลื่นพลังแผ่กว้างยิ่งกว่าครั้งก่อน ทุกครั้งที่สองกระบี่สัมผัสกัน จะเกิดขึ้นพลังมหึมา แผ่กว้างในห้วงมิติ เมื่อคลื่นพลังระลอกแรกจางลง คลื่นระลอกใหม่ก็จะตามมาดุจพายุ ห้วงอวกาศไพศาลถูกคลื่นพลังแผ่ท่วมเกือบทุกมุม ไม่ว่าทวีปเทวะ ทวีปปีศาจ หรือทวีปเทียนเฉิน คำพยากรณ์เรื่องแผ่นดินไหวของเย่วูเฉินได้เกิดขึ้นจริงในที่สุด เพราะเขารู้จักความแข็งแกร่งของตนเองดี เย่วูเฉินจึงเลือกสถานที่ต่อสู้ที่ไม่ส่งผลกระทบเสียหายต่อดินแดนเหล่านี้ แต่ว่าแผ่นดินไหวต่อเนื่องไม่หยุดหย่อนบนผืนทวีปต่างๆ ทำให้ชีวิตมากมายแตกตื่นโกลาหล ผู้ใดจะคาดคิดว่าแสงทองคำที่ไหววูบดุจสายฟ้าบนท้องนภานี้ จะเป็นผลลัพธ์มาจากการต่อสู้ของสองบุคคลในห้วงอวกาศ นี่คือพลังล้วนๆ เป็นการประชันด้านพลังโดยตรง ไม่มีการยับยั้งพลังไว้ ไม่มีการเล่นลูกไม้ ดังนั้นพวกเขาจึงปะทะฟาดฟันกันด้วยพลังล้วนๆ การต่อสู้ถึงปานนี้ พวกเขาไม่อาจวอกแวกเสียสมาธิได้ การต่อสู้จึงนำหายนะมาสู่หมู่ดาว ก่อเกิดหลุมดำที่มองไม่เห็น และไม่อาจปิดลงจำนวนมาก แต่ไม่ว่าผลลัพธ์น่าสะพรึงปานใดจะเกิดขึ้น พวกเขาก็ล้วนไม่ลังเลแม้แต่น้อย ตูม สองร่างปลิวลิ่วแยกออกจากกันอีกครั้งไปไกลลิบ พวกเขาเคลื่อนไหวแบบเดียวกัน ยกมือขึ้นปาดเช็ดรอยเลือดที่มุมปาก สีโลหิตของพวกเขาเจือด้วยสีทองเล็กน้อย สองฝ่ายเสมอกัน ไม่มีผู้ใดด้อยกว่าหรือเหนือกว่า อันที่จริง พวกเขามีพลังต่างกันเพียงเล็กน้อย แต่ว่าความต่างนี้แทบไม่นับเป็นสิ่งใดเมื่อเทียบกับความเข้มข้นของพลังพวกเขา ที่น่าเหลือเชื่อก็คือ ไม่อาจระบุได้ว่าผู้ใดมีพลังมากกว่าหรือน้อยกว่า หากไร้ปัจจัยอื่นเข้าสอดแทรก และหากการปะทะพลังนี้ดำเนินต่อไปเรื่อยๆ อย่าว่าแต่สิบวันสิบคืนเลย กระทั่งสิบปี ก็ยังยากจะตัดสินผู้ชนะ ดังนั้นทักษะแผนการเล่ห์เหลี่ยม และประสบการณ์จึงเป็นปัจจัยตัดสินผลแพ้ชนะนอกเหนือจากพลัง ยอดเยี่ยม ชายชุดดำเอ่ยคำช้าๆ ข้าโหยหาการบาดเจ็บมานานแสนนานแล้ว แต่สำหรับข้าหลายปีมานี้ข้าบาดเจ็บมากกว่านี้เยอะ เย่หวูเฉินยิ้มกล่าวอย่างปลอดโปร่ง แต่ข้าคิดว่าตอนนี้นอกจากข้าแล้วผู้ใดก็ไม่อาจทำร้ายเจ้าอีก นับจากนี้ต่อให้เจ้าอยากบาดเจ็บก็ล้วนยากดุจปีนป่ายขึ้นสวรรค์เป็นเช่นเดียวกับข้า ชายชุดดำหัวเราะล่ารอยยิ้มเต็มไปด้วยความพอใจ ถ้างั้นเย่หวูเฉินยิ้มบาง นี่จะเป็นอีกครั้งที่ท่านบาดเจ็บ เย่หวูเฉินไม่ได้พุ่งไปเบื้องหน้า เขาเหวี่ยงกระบี่ตัดดาราที่เรืองแสงทองคำและแสงขาวอย่างรวดเร็ว ส่งเงากระบี่นับไม่ถ้วนที่งดงามพุ่งไปยังชายชุดดำ ชายชุดดำหุบยิ้มบนใบหน้า เพลิงทองคำบนกระบี่ลุกไหม้อย่างบ้าคลั่ง เขาส่งเงากระบี่นับไม่ถ้วนออกมาเช่นเดียวกัน มันพุ่งปะทะเข้ากับเงากระบี่ของเย่หวูเฉิน พลังเกี้ยวกาดส่งเสียงปะทะเลื่อนลั่น เฉพาะเพียงเสียงก็สร้างแรงสั่นสะเทือนต่อมิติได้แล้ว อย่างไรก็ตาม เงากระบี่ไม่ใช่การโจมตีที่แท้จริงของเย่หวูเฉิน เขาล่อให้ชายชุดดำใช้พลังตาม เมื่อชายชุดดำปล่อยเงากระบี่ออกมา เย่หวูเฉินได้หายไป ปรากฏตัวอยู่ที่ข้างเขา เหวี่ยงกระบี่ทองคำจากล่างขึ้นสู่บน นำพาพลังไร้ต้านของทลายสวรรค์แดนฟ้า สู่ชายชุดดำที่เผยช่องโหว่ออกมาเพียงชั่วขณะสั้นๆ ในเมื่อพลังล้วนๆไม่อาจสามารถตัดสินผลแพ้ชนะได้ เช่นนั้นก็ต้องเล่นลูกไม้อย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง ขอเพียงช่องโหว่เล็กน้อยก็พอแล้ว ชายชุดดำเพิ่งเหวี่ยงวาดกระบี่เสร็จ ทลายสวรรค์แดนฟ้าของเย่หวูเฉินก็เกือบสัมผัสถูกชุดดำของเขา เวลานี้เอง ร่างของชายชุดดำระเบิดแสงทองคำเจิดจ้า เป็นแสงบดบังทำให้ดวงตาของเย่หวูเฉินเบิกกว้างทันที ทลายสวรรค์แดนฟ้าเมื่อใช้ออกจะไม่สามารถถอนกลับ เย่หวูเฉินไม่อาจหยุดแรงเหวี่ยงของกระบี่ได้ ในช่วงเวลาสั้นๆ ยิ่งกว่าฟ้าแลบ ปฏิกิริยาตอบสนองและที่เปรียบทำให้เขาตัดสินใจเลือกทางได้ถูกต้อง แสงขาวนำร่างของเย่หวูเฉินออกไปจากตรงนั้นอย่างฉับพลัน เขาปรากฏกายอยู่ห่างออกไปนับหมื่นเมตร ทลายสวรรค์แดนฟ้าฟาดออกไปถูกความว่างเปล่า ห้วงมิติตรงนั้นแตกออกและถล่มลง เย่หวูเฉินยังคงอยู่ในท่วงท่าถือกระบี่ เหนือศีรษะหลังเหนือพระกาฬเย็นเฉียบ มันระเหยหายไปทันทีด้วยพลังของเขา พวกเขามองประสานสบตากันอีกครั้ง ต่างฝ่ายต่างทราบว่าเมื่อคู่เสี่ยงอันตรายเพียงใด หากชายชุดดำถูกทลายสวรรค์แดนฟ้าฟาดเข้าใส่โดยตรง และเย่หวูเฉินตัดมิตินี้ออกมาช้ากว่านี้เพียงเล็กน้อย เขาจะถูกพลังสะท้อนรุนแรงเป็นห้าเท่าของทลายสวรรค์แดนฟ้า พลังที่รุนแรงถึงปานนี้สามารถตัดสินผลแพ้ชนะได้โดยตรง เพราะนี่คือกระบวนท่าที่สองของกระบี่ส่วนหยวน สะท้อนพลังห้าเท่า ก็จบไปแล้วนะครับอีกหนึ่งตอน ถ้าเกิดผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ